มนุษย์อาจต้อยต่ำเกินกว่าจะสามารถสื่อสารกับเทวดาได้ หรือเหล่ามนุษย์ต่างหากที่จินตนาการภาพเทวดาไว้สูงส่งเหลือเกิน เพลาโยเดินผ่านชายหาดกลับมาถึงบ้าน เขาได้ยินเสียงหนึ่งร้องครวญครางอยู่ท้ายลานบ้าน จึงเข้าไปดูใกล้ๆ ก่อนจะตะโกนเรียกภรรยาเสียงดัง เอลิเซนดา มาดูนี่เร็ว เกิดอะไรขึ้นหรอเพลาโย คะคน คน คนมีปีก เขานอนจมโคลนแบบที่เจ้าเห็นเนี่ยแหละตอนข้าเจอ ไปตามเพื่อนบ้านมาเร็ว ข้าไม่รู้ว่าเขาคืออะไร ระหว่างรอการมาถึงของเพื่อนบ้าน ชายชราก็ถูกนำตัวไปไว้ที่กรงไก่แสนสกปรก ซึ่งดูคับแคบไปในขนาดตา ไหนไหนข้าดูหน่อยสิ เฮ้ย เขาเป็นเทวดา ไม่จริงหรอก ดูสภาพเขาสิ ไม่ต่างจากคนเก็บขยะสักนิด ผิดกันแค่มีปีกเท่านั้น ใช่ใช่ จริงด้วย จริงด้วย ข้าเห็นด้วย ข้าเห็นด้วย ไม่นานข่าวของชายชราผู้มีปีกก็แพร่สะพัดไปทั่ว ผู้คนต่างพากันมาดูหยอกล้อกลั่นแกล้งชายชราสารพัด จนลานบ้านของเอลิเซนดาและเพาโย สกรปรกตลอดเวลาจนเหนื่อยกับการทำความสะอาด ไม่เป็นอันทำอะไร ทั้งคู่จึงคิดค่าเข้ากับผู้มาเยือนคนละห้าเซน และแล้วการมาถึงของบาทหลวงกอนซากา ก็คล้ายมาเพื่อตอบคำถามที่ทุกคนแคลงใจ ระวังถูกหลอก มารมักฉวยโอกาสใช้ประโยชน์จากการแต่งกายประดับประดาในงานฉลองรื่นเริง เพื่อตบตาคนที่ประมาทไม่ระวังตัว ผู้คนจากทุกสารทิศยังคงหลั่งไหลมาเยือน จนสองสามีภรรยาสามารถเก็บเงินได้จำนวนหนึ่ง ซึ่งมากพอที่จะทำให้ความเป็นอยู่ของทั้งคู่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หากแต่ชายชรายังคงถูกกักขังอยู่ในกรงไก่แสนโสโครกเช่นเดิม เนื่องด้วยกลัวว่าชายชราผู้มีปีกจะหนีไป เวลาผ่านไปได้มีความแปลกประหลาดใหม่เข้ามาแทน ทำให้ความสนใจในตัวชายมีปีกเบาบางลงและเงียบหายในที่สุด สองสามีภรรยาไม่ได้กักขังชายชราไว้ในกรงไก่อีกแล้ว อย่างน้อยก็ให้ที่พักและอาหาร จนความเจ็บปวดในตอนแรกของเขาบรรเทาลง ชายชราลองกระพือปีกอีกครั้ง และดูเหมือนว่าเขาจะกระพือปีกยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ ห่างออกไป ห่างออกไป จนลับตา